หลังดาวพฤหัสย้าย คนที่เกิดในสิงห์จะโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน เพราะดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นประธานแห่งความสำเร็จ และให้ผลในเรื่องของการเงินได้อย่างดีเยี่ยมด้วย ก่อนจะเข้าเนื้อหากัน ฝากกดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่ผ่านมาคนที่เกิดในสิงห์ค่อนข้างที่จะสาหัสพอสมควรในเรื่องของภาระการเงิน และการรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของบริวาร แต่พอเข้าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เกิดในสิงห์จะโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน เพราะดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ กัมมะจะหมายถึงอาชีพการงานหรือการกระทำ ส่วนดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความสำเร็จ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง และให้ผลในเรื่องการเงินแบบชัดเจนด้วย เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนกัมมะ ทำให้คนที่เกิดในสิงห์ช่วงเวลานั้น การงานจะรุ่งมาก จะสามารถกอบโกยในเรื่องของอาชีพการงานในสิ่งที่ตัวเองทำ รวมถึงงานเสริมก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับชาวสิงห์ด้วย และดาวพฤหัสก็ได้เล็งเข้ามาในเรือนพันธุอีก เรื่องบริวารที่สร้างความเดือดร้อน หรือคนในบ้านสร้างภาระต่างๆให้ เมื่อถึงช่วงเวลานั้นชาวสิงห์จะดีขึ้นครับ และดาวพฤหัสเล็งเข้ามาในเรือนพันธุครั้งนี้ สิงห์มีโอกาสได้ของชิ้นใหม่ ที่เป็นของใหญ่และมีมูลค่าด้วย ก็จบไปในคลิปนี้ คลิปหน้ามาต่อคนที่เกิดกันกันต่อเลย ฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ